สวัสดีครับ ผม โฟกครับ วันนี้วันที่ สี่ มกราคม วันเกิดผมเอง ตอนนี้ก็ แก่ไปอีกปีนึง ยี่สิบเจ็ดนะ ชนแก้ว ชีวิตแม่งขมกว่าเบียร์ฮะ ลองดูไหม <laughs> ชีวิตวัยเด็กวัยเด็กนะวัยเด็กนี่ถือถือถึงขั้นว่าอะไรอะ dark side ดีกว่ามั้ง dark side มันเด็กคนหนึ่ง เหมือนเด็กคนหนึ่งฮะเอ่อปกติเลย ใช้ชีวิต อยู่ใน ช่วงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะสำหรับเอ่อ ครอบครัวที่แตกสลายนะครอบครอบครัวที่แบบ ไม่ได้สมบูรณ์นะแบบสมมติอ่าถ้าถ้ายกตัวอย่างก็เหมือนอาขาด พ่อไปคนหนึ่งแหละ พอดีพ่อ เป็นคนเจ้าชู้นิดนึง ลักษณะก็คือจะเป็นคนเจ้าชู้ เวลานั้นผมน่าจะเกิดไม่ทันนะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเด็กๆก็จำจำได้แต่ว่าไปวิ่งเล่นอยู่ อยู่ศาลมั้งวันนั้นเป็น วันที่คุณพ่อกับคุณแม่เลิกกันเลิกกันแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กไงพี่เราคือเราไม่รู้ไงว่า เรากำลังวิ่งเล่นอยู่ใน ในที่ที่แบบพ่อพ่อกับแม่ไม่แยกทางกัน ถ้าตอนเด็กๆก็ไม่คิดนะพี่แต่ถ้าเกิดโตขึ้นมาแล้วพอมาย้อนนึกถึงแบบเราวิ่งเล่นอยู่ตึกอะแล้วเราไม่รู้ว่ามันตึกอะไร ตึกนั้นไม่เป็นตึกศาลนะ ก็เลยแบบไอ้สัสนี่เราไปวิ่งเล่น ในวันที่แบบพ่อกับแม่เราแยกทางแต่ เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี่ถาม ถามผู้ใหญ่นะครับว่าทำไมไม่ต้องทำไมไม่ต้องเลิกกันหรืออะไรเงี้ยพอ พอคำตอบที่เราได้มามันมันเป็นแบบคลุมเครือใช่ป่ะมันเป็นแบบ เรื่องของผู้ใหญ่เด็กไม่ต้องรู้อะไรประมาณนี้พอโตมาเสร็จปุ๊บ ก็ยังไม่รู้เลยว่าแม่งเลิกกันทำไมวะ <laughs> แต่พอมาคิดดูดีๆก็คืออ๋อก็เจ้าชู้นี่เองครับก็เลย ครอบครัวแยก ถ้าย้อนเวลาไปได้ผมก็ ถ้าได้นะ ถ้าได้นะก็ ก็คงไม่ได้แบบย้อนไปบอกว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแล้วเพราะว่า ทุกการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่ที่คนสองคนนะครับคือต่อให้เราจะเป็นแบบคนที่ ไม่ใช่คนในครอบครัวหรือจะเป็นคนคนในครอบครัวที่จะไปพูดแต่คนสองคนเขาไม่ โอเคกันมันก็แยกอยู่ดี ถ้าผมพูดกับตัวเองอะพี่พูดกับตัวเองในวันนั้นใช่ไหมผมก็จะบอกว่า อะไรนะเอ้ยพวกมึงสองคนอะไปเล่นที่อื่นที่ไม่ใช่ที่ศาลนะ <laughs> มันใช่ที่เด็กเล่นไหมพี่ <laughs> มันไม่มันไม่ใช่ที่เด็กเล่นเลยถ้ามึงไปวิ่งเล่นสนามเล่นก็ได้ว่าจะไปฝากใคร แบบไปวิ่งเล่นที่อื่นได้ไหมที่ไม่ใช่แบบ อะไรที่มันเป็นสถานที่แบบดาร์กอะ มันถ้าถ้าจะให้ย้อนตอนเด็กๆของยุคนี้กับยุคก่อนนะพี่คือ คือเราโตมากับสังคมที่มันโดนเปรียบเทียบไงเหมือนแบบคนเรียนเก่งก็ต้องอยู่ห้องที่เฉพาะที่แบบคนต้องเรียนเก่งไงส่วนคนที่เรียนปานกลางหรือแบบเรียนไม่เก่งเนี่ยก็ต้องอยู่แบบ ชนชั้นที่แบบรองลงไปอ่ะคือคือเราโตในสังคมนั้นมา แล้วพอเรามารู้สึกแบบว่า ทำไงพี่ก็เหมือนแบบเอ่อถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนแบบวันพ่อวันแม่มั้งทุกคนต้องมีปมนะ น่าจะไม่หรอกพี่เพราะว่าปกติคือคือเราไม่ก็ใช้ชีวิตแบบของเราไงคือ ถ้าจะให้แบบครอบครัวมากำหนดแบบทิศทางสมมติว่าถ้าครอบครัวแม่งแตกคือในอนาคตคือเราเราต้องแตกเหมือนครอบครัวมันก็ไม่ใช่ละเราต้องเป็นแบบ แก้ไขสิ่งที่มันพลาดด้วยป่ะฮะแบบว่า ต่อให้ คนอื่นจะเปรียบเทียบ เราในแบบเชิงที่แบบเสียเปรียบกว่าเขาเนี่ยแต่ว่า ถ้าเราตัดสินใจที่แบบว่า ถ้าเรื่องพวกนี้มันเกิดกับเราใช่ไหมเราก็แค่โตมาเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บเราก็แค่ไม่ทำมันก็แค่นั้นเอง พูดถึงเรื่องรอยสักนะครับเอ่อถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นช่วง เหมือน เหมือนอยากบันทึกเรื่องราวอะ อยากบันทึกเรื่องราวให้กับ คนที่แบบ ไม่อยู่แล้วนะครับหรือเหมือนแบบคนที่จากเราไปอย่างเงี้ยก็ ถ้าให้พูดถึงรอยสักก็ถ้าเป็น อันนี้นะอันนี้เพิ่งเพิ่งได้มาปีนี้เลย จะเป็น รูป หัวกะโหลกครับแล้วก็เป็น รูปเหมือนแบบดอกไม้เยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนไว้อะไรให้กับใครสักคนอันนี้ก็คือ ไว้อะไรให้น้องชายครับก็เสียไปเมื่อสี่ปีที่แล้วมั้งฮะสี่ปีที่แล้วอันนี้เป็นเป็นรูปของน้องชายแล้วกันที่แบบ จากไป โดยที่แบบยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำอ่ะก็ เอ่อเสียด้วย ด้วยความ ด้วยโรคโรคภัยไข้เจ็บครับอันนี้คือ จากไปแล้วเราอยากบันทึกเรื่องราว ในแบบของเราก็คือแบบอยากจะ สัก รูปน้องชายแต่แต่ทีเนี้ยถ้าถ้าจะให้สักรูปหน้าน้องชายเลยคือมัน มันจะ มันจะดูแบบว่า อืมคิดถึงเกินไปเดี๋ยวจะผูกใจเจ็บก็คือแบบสักเป็นรูปหัวกะโหลกเลยนะครับก็คือเป็นรูปน้องชายในกรอบรูป แล้วก็มีดอกไม้ รอบๆเขาอันนี้ก็ คิดถึง คิดถึงครับคิดถึงน้องชายตลอดเวลาใน ในวันที่เราไม่มีเรา เราไม่สามารถที่จะ support เขาได้ไงแต่พอวันที่เรา เริ่มมีเริ่มเก็บหรือเริ่มที่จะ สามารถ support ทุกๆคนได้เงี้ยครับ กับเป็นวันที่น้องชายเราไม่อยู่แล้วอันนี้ก็ เหมือนเตือนใจตัวเองครับว่าอย่าประมาทกับชีวิตตัวเองแล้วกันแล้วก็ ตรงแขนอันนี้คือชื่อของบุคคลที่เอ่อ เป็นเป็นต้นตำรับชีวิตผมเอ่อเหมือนเหมือนเป็นไกด์นำทางผมครับอันนี้ก็เป็นชื่อคุณตาก็คือ บุญเทียมเอ่อชื่อนี้ก็ เป็นชื่อที่ อาจจะทดแทนเขาว่าแบบคุณพ่อได้เลยมั้งอันนี้อาจจะเป็นแบบ เนื่องจากเราโตมาในครอบครัวที่แบบ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะ จะกลายเป็นแบบว่า คนที่เป็นพ่อแทนได้ก็คือคุณตาคุณตาก็ ดูแลเรามา ตั้งแต่เด็กจนโตจนถึงมอายุที่อายุสิบห้าปีมั้งครับก็ถึงในช่วงนั้นแหละ ถึงในช่วงนั้นก็คุณตาก็จากไปเราก็อยากบันทึกสิ่งที่เรา ไม่ได้ทำให้แกก็ตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ถามว่าตอนถ้าตอนนี้แกไม่เห็นผมในช่วงเวลานี้ก็น่าจะ น่าจะดีใจนะสำหรับ เอ่อเด็กคนหนึ่ง ที่ ที่ดูแลตัวเองไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ตอนนี้ก็ ยืนได้นะครับอยากจะบอกว่ารัก คนที่จากไปทุกคนนั่นแหละ คุณตาแล้วก็ น้องชาย ประมาณนี้ครับ ไอ้ที่เป้าหมายแม่งยากว่ะผมว่านะยากยากในที่นี้คือคือคือมันสามารถบอกได้ครับแต่ว่า จะทำได้ไหมแม่งอีกเรื่องหนึ่ง ทีเนี้ยมันมีเวลาแค่หนึ่งปีไงสำหรับเป้าเป้าหมายที่เราจะทำนะครับ ก็ เป้าหมายปีหน้า ส่วนมากถ้าปีที่แล้วนี่คือแม่งทำทำให้กับแบบส่วนรวมซะส่วนใหญ่ว่าแต่แต่ปีแต่ปีแต่ปีหน้าเนี่ยผมผมอยากทำให้ตัวเอง นิดนึงนะสำหรับวัยยี่สิบเจ็ดปียี่สิบเจ็ดปีนะฮะว่า ยี่สิบเจ็ดนี่ก็ เฮียแม่งหนักละเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีแม่งก็สามสิบแล้วแม่งแม่งก็น่ากลัวเหมือนกันเออ เป้าหมายอ่ะคือ อยากดาวน์รถสักคันเลย ดาวน์รถในที่นี้คือ ออกเป็น รถอะไรก็ได้ที่เอาไว้ใช้แบบในชีวิตประจำวันนั้นแบบ ทำงานแล้วก็ ไปนั่นไปนี่ได้ครับอันนี้คือเป้าหมายแรกนะ ส่วน เป้าหมายที่สองก็อยากจะมี ธุรกิจหรือร้านขยายกว่านี้ว่าตอนนี้ก็ ถ้าเป็นเป้าหมายเดิมของปีก่อนก็ ตั้งไว้ก็ผมอยากมีสาขาที่สองหรืออยากนั่นนู่นนี่ก็ได้แหละ แต่ปีหน้าเนี่ยอยากอยากมีที่ที่สามอันนี้หวังเล็กๆนะ หวังเล็กๆแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไปได้ไหมแต่ก็สู้ๆต่อไป ส่วนเป้าหมายของ ปีสุดท้าย อันนี้คือความชอบส่วนตัวนี่ไม่อยากได้อยากได้มอไซค์สักคันเพราะว่าปีปีก่อนนี่ผมผมเสียมอไซค์ไปหนึ่งคันไงเนื่องจาก ต้องเอามา สานสานธุรกิจ คือมาต่อเติมธุรกิจอะแต่พอมาตกปีนี้ปุ๊บไปเจอ ไปเจอเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อฮาร์เลย์ป่ะ โหแม่งโคตรสวยเลย ไอตอนเด็กๆไม่ชอบนะอะไรรถรถรถอะไรว่าแม่งต้องยกแขนแม่งไม่เหนื่อยหรออะไรเงี้ยแต่พอมา โตมาเสร็จปุ๊บโอ้โหแม่งโคตรหล่อเลยคันคันเนี้ย อันนี้คือเป้าหมายสำหรับที่แบบอยากจะ อยากจะทำให้มันได้นะครับสำหรับปีหน้าแต่ ถ้าถามว่าเป้าหมายของปีหน้าแบบจริงๆอะไรเงี้ยก็คือ คือตั้งคือตั้งมาแทบทุกปีอะว่าอยากอยาก อยากเป็นอะไรก็คืออยากรวย ไอ้เหี้ยคือทุกทุกปีที่ผมตั้งอะถ้าคือมันต้องมีช้อยเหี้ยเนี้ยก็คือแบบอยากรวย ถ้ารวยปุ๊บนะไอ้สามข้อที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้คือแม่งได้คือได้หมดแล้วแหละ แต่ส่วนมากก็จะ ผมไม่เชื่อเรื่องหวยไงก็คือซื้อหวยปุ๊บแล้วรวยปั๊บอย่างเงี้ยถ้า ถ้าซื้อหวยรวยมันก็ผมก็ออกไปซื้อหน้าปากซอยได้เลยป่ะแต่ก็ ผมอยากรวยเพราะว่าผมทำธุร ทำธุรกิจแล้วรวยแหละ อยากอยากเป็นอย่างนั้นมากกว่าพี่ คิดว่านะ สำหรับในวัยยี่สิบเจ็ดปีก็ ไอ้เหี้ยจากสามข้อนั้นมัดรวมเลยอยากรวย <laughs> แม่งหมดแก้วเลยนะ โคตรโดนเลยประโยคนี้ อีก ถ้าผมจะบอกโฟกในอายุสามสิบเจ็ดหรือสี่สิบเจ็ดนะพี่ ก็ไม่ตอนตอนนี้คือวัยรุ่นนะตอนนี้ผมเป็นวัยรุ่นนะ ก็ถ้าผมแก่จนถึงวัยนั้นก็ ผมอยากจะบอกตัวเองอะ ไอ้เหี้ยแม่งตอนตอนนี้แม่งเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยชนิดที่แบบ ทำงานทุกวัน เวลาให้ตัวเองก็ไม่มีเมื่อก่อนทำนั่นนู่นนี่ได้ทุกวันนี้ต้อง ต้องส่วนรวมก็ ถ้าถึงวัยนั้นปุ๊บ มึงมีมึงทำสำเร็จหรือมึง เป็นคนที่ดีคนหนึ่งได้หรือมึงทำ สิ่งที่มึงตั้งเป้า กับตัวเองได้นะอันนี้ ไม่โคตรดีใจเลยสำหรับผมในตอนนี้นะในวัยยี่สิบเจ็ดปีก็ถ้าทำสำเร็จก็ยินดีด้วย กับตัวเองนะครับแต่ถ้าเกิดทำไม่สำเร็จไอ้เหี้ยมึงอย่าไปท้อนะเพราะว่าทุกวันนี้กูก็ยังไม่ท้อเลยกูไม่รู้ว่ากูจะบอกกับมึงยังไงดีนะโฟกในอนาคต อย่าไปท้อเลย เพราะว่าตอนที่กู ตอนนี้กูก็ท้อมาแม่งยี่สิบเจ็ดปีไอ้เหี้ย <laughs> ไม่รู้กูจะท้อไปทำเหี้ยอะไรละกูต้องสู้นะครับเพราะว่า สิ่งที่มึงแบกรับอยู่ ตัวมึงอะรู้ดีว่ามึงแบกรับอะไรบ้างแต่ถ้าจะให้กูบอกในคลิปนี้ก็คือเยอะอะเยอะในที่นี้คือ ครอบครัวบ้านครอบครัวแฟนครอบครัวนั่นนั่นโอ้โหแม่งบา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 เพราะฉะนั้นมีความสุขกับตัวเอง พยายามไม่เป็นโรคก็พอเข้าฟิตเนสบ่อยๆนะแล้วก็อย่า อย่ากินเหล้าเยอะ แล้วกันตอนอายุนั้นก็เข้าฟิตเนสบ่อยๆแล้วกัน แล้วก็ บอกกับ เจในอนาคตนะ <laughs> ดูแลสุขภาพ ผมด้วยครับ แหมโคตรดาร์กเลย <laughs> โอ้ลืมบอกไปขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับที่ให้ผมมาสำหรับ คลิปนี้มันเป็น คลิปที่เอาไว้ให้ดู ให้ตัวเองดูอ่ะ ในตอนที่ตัวเองแบบ แก่หรือชราภาพอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ถ้า อวยพรผมอะไรก็ขอให้ กลับไปเหมือนเดิมเหมือนกันไอ้ยังไม่โคตรแอกเลย <laughs> หมดแก้วครับขอบคุณที่อวยพรผม โคตรดาร์ก ขอบคุณครับ ผมโฟกปีหน้าแม่งเจอกัน